รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับจะเจอกันเป็นประจำนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ หรือคนที่กำลังมองว่าการที่จะทำธุรกิจและปรับตัวต่อไปในอนาคตในยุคที่เป็นทั้งเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจโรคโควิดระบาดหรือแม้แต่ digital economy เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่าไปนึกแต่ถึงเรื่องเทคโนโลยีนะฮะบางธุรกิจที่ทำมานานๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้ก็สามารถขยายธุรกิจไปสู้ต่อในอนาคตได้
จริงๆไก่มีอาชีพนะคะเป็นแม่ค้าขายเขียงหมูก่อน
อ๋อ
แล้วแฟนเนี่ยค่ะก็ทำของฝาก
อ่าฮะ ครับ
พอเราแต่งงานกันก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าแต่งงานกันไปแล้วก็ต้องแยกครอบครัวออกมา
ครับ อ่า อ่า
เราจะทำธุรกิจอะไรดีแล้วพอไก่ทำไส้กรอกใช่ไหมคะไก่ก็รู้สึกว่า
ฮะ อ๋อครับ อืม อืม
เฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่มีคนมีความต้องการบริโภคสูงด้วยแล้วก็หาซื้อทานง่ายได้
อืม ครับอ่า
และราคาก็ย่อมเยาวด้วยย้อนกลับไป13ปีก่อนก็มีแนวความคิดประมาณนี้แหละค่ะ
อืม ครับ ประมาณนี้ใช่ไหมอ่า
ถึงได้เริ่มธุรกิจไส้กรอกอีสาน
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะตั้งธุรกิจตัวนี้มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่14ค่ะ
14 ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่
ทำไมถึงเลือกทำเป็นไส้กรอกตรงนี้ขึ้นมาครับ
จริงๆไก่มีอาชีพนะคะเป็นแม่ค้าขายเขียงหมูก่อน
อ๋อ
แล้วแฟนเนี่ยค่ะก็ทำของฝาก
อ่าฮะ ครับ
พอเราแต่งงานกันก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าแต่งงานกันไปแล้วก็ต้องแยกครอบครัวออกมา
ครับ อ่า อ่า
เราจะทำธุรกิจอะไรดี
ฮะ อ๋อครับ
ใช่ค่ะแล้วพอไก่ทำไส้กรอกใช่ไหมคะไก่ก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่มีคนมีความต้องการบริโภคสูงด้วย
อืม
แล้วก็หาซื้อทานง่ายได้
ครับฮะ
และราคาก็ย่อมเยาวด้วย
อ๋อนี่คือแนวคิดจุดเริ่มที่เรามาทำเป็นไส้กรอกนี้ออกมาใช่ครับฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ย้อนกลับไป13ปีก่อนก็มีแนวความคิดประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ประมาณนี้ใช่ไหม
ถึงได้เริ่มธุรกิจไส้กรอกอีสาน
ครับยุคนั้นพวกเทคโนโลยี disruption อะไรยังไม่มาหรอกนะ
ยังไม่มาค่ะยังไม่มาค่ะ
อย่างธุรกิจที่ไม่ได้มายุคของอะไรดิจิตอลเลยเนี่ยนะฮะแต่มันเติบโตมาได้ถึง10
ค่ะ
กว่าปี
อือฮึ
แล้วก็ปรากฏว่ากำลังมองต่อไปว่าจะทำอะไรต่อแววมาว่า สามารถสร้างเป็นแฟรนไชส์ธุรกิจได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันทำยังไงฮะ
คือณประมาณปี52นี้ก็เริ่มมีงาน
ครับ
exhibition
อ่า
เช่นงานแฟรนไชส์ใช่ไหมคะ
ครับ
ทางแม่ไก่นี่ก็เริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยนะคะ
อืม
จำได้ปี52น่ะเริ่มมีเว็บไซต์
มีเว็บไซต์ละ
เราก็เริ่มทำเว็บไซต์ www.ไส้กรอกแม่ไก่
ครับ
.com พอมีเว็บไซต์ตอนแรกที่บ้านนี่ไม่เชื่อ
อืม อ่า
คือเราเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่าฮะ อ๋อ
ใครจะมาหาเราในเว็บไซต์
ในเว็บไซต์
ใช่ค่ะแล้วพอยิ่งไปออกงานด้วยเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่เชื่อเลยว่า
ครับ
มันจะเป็นไปได้เหรอ
เออ <chuckles>
จะมีคนรู้จักเราเหรอทั่วประเทศ
จริง
จะมีคนมาซื้อเราเหรอเพราะว่าเราอยู่ตลาดสดมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นไงเห็นนะ
แต่พอเรามีเว็บไซต์ปุ๊บแล้วเราก็ลงหนังสือโฆษณาด้วย
ครับ ครับอืม
ก็จะมีคนโทรมา
อ๋อ
ปี55ก็เริ่มมีไลน์แล้ว
เริ่มมีไลน์นะ
เริ่มมีไลน์แล้วก็สื่อสารกันทางไลน์ส่งรูปว่าตอนนี้ลูกค้าขายที่ไหนบ้างแชร์ location ส่งรูปว่านี่แต่งร้านแบบนี้นะ
อา ครับ อา อ๋อ ฮะอืมอา อา ครับ
ร้านรูปไส้กรอกเป็นอย่างนี้นะสินค้าตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ
อะฮะ โอ้โฮจนวันนี้แสดงว่าจุดเนี้ยเราทำธุรกิจโดยอาศัยเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆทั้งสิ้นเลยถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราปรับตัวตามยุคสมัยค่ะแต่ว่าวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
อ๋อ อืม ตรงไหนที่ไม่เหมือนครับ
คือคนนะคะอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วดูมือถืออยู่กับมือถือเยอะขึ้น
ถูกอืม
เขาไม่เดินทาง
อะฮะ
เขาก็จะดูมือถือแล้วเขาเห็นเขาก็ซื้อตามมือถือ
ครับ
ตอนนี้ไก่ก็ต้องปรับตัวหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ปรับตัวตรงนี้คือแบบ
ครับๆ อือฮึ
มันโชคดีตรงที่ว่า
อือฮึ
เราอะเอาตัวเราอะไปลงใช้บริการด้วยก็ไปลองใช้เองให้รู้ว่าเอ้ยคนสมัยนี้เขาคิดอะไรกัน
อืม ครับ อะฮะ อืม ใช่อืม
พอเราเข้าใจเขาใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เริ
อืม่
มทำเรื่องนี้เริ่มหาข้อมูล
อะฮะ ครับ
พอเริ่มหาข้อมูลมันก็มีความรู้ทำบ่อยๆก็เริ่มมั่นใจอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองก็เริ่มปรับตัวค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ ได้ยินมาครับว่าแฟรนไชส์ของคุณไก่เนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ว่าคือปกติถ้าทำแฟรนไชส์ก็จะมีค่าแรกเข้าเดี๋ยวก็มีซื้ออุปกรณ์ไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตรงนี้กลับไม่มีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าไก่อะค่ะเคยเป็นผู้รับมาก่อน
อา อ๋อครับ
และไก่ก็อยากจะเป็นผู้ให้เพราะการเป็นผู้ให้อันดับแรกเลยค่ะไก่ให้โอกาสคน
อะฮะ อา ขอให้โอกาสก่อนอาครับ <chuckles>
ให้โอกาสคนคนกลุ่มนี้ค่ะบางทีเขาไม่มีเงินทุนไก่ก็มอบอุปกรณ์
อะฮะ อ๋อให้ยืมด้วย
ให้ยืมอุปกรณ์ ทั้งมอบทั้งให้ทั้งช่วย
อะฮะ ครับอ๋อ
เพราะว่าบางทีเขาไปซื้ออุปกรณ์ไม่เป็น
ครับอืม
เราก็ถือว่าเราเป็นผู้คัดเลือกอุปกรณ์ให้
ครับ
นะคะเพราะว่าเราอยากช่วยเขาคนที่ไม่เคยเริ่มธุรกิจเลย
อ๋อฮะ อะฮะ ครับ
เลือกซื้อเตาก็ไม่เป็น
อาจริง <chuckles> ใช่
ซื้อโต๊ะก็ไม่เป็นจะเอาไซส์สูงไซส์ต่ำกว้างแบบไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็น ไม่รู้เลย โอ้นี่สิอืม
แล้วอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างไปสอนด้วยสอนวิธีการเสียบไม้หมุนยังไงสอนหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ อื ม ครับ
ก็เลยเห็นพวกเขาอ่ะเขามีอาชีพที่ดีขึ้นเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ
อา อืม ครับ ตามมาด้วยนะครับงั้นจากนี้ไปเนี่ยแฟรนไชส์ที่เราทำมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะผลักดันแฟรนไชส์ตัวนี้ไปต่อยังไงในอนาคต
ก็ตอนนี้นะคะเรามีระบบตัวแทน
ครับ
เราดูแลตัวแทนและตัวแทนก็ดูแลลูกค้าต่อแต่การที่เราเติบโตผ่านระบบตัวแทนมีข้อดีค่ะ
อือฮึ ครับอืม อืม อา
คือตัวแทนจะช่วยสอน
ครับ
ดูแล
อืม
แล้วก็ช่วยแนะนำทัศนคติในการค้าขายด้วย
อ๋อ
ถ้าขายเหมือนสมัยก่อนเราเอาสินค้านำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคนก็มาซื้อผ่านระบบตัวแทนแต่ว่าวันนี้อะค่ะต้องเอาการตลาดนำพอเราเอาการตลาดนำลูกค้าก็จะมองว่า
ถูก อา ครับ
เฮ้ยคนนั้นเขาก็ทำได้
อา
เราก็ต้องทำได้สิ
ครับถ้าย้อนกลับไปดูคุณไก่ก็คือว่ามาจากธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในยุคดิจิทัล
โนเลยไม่เลยค่ะไม่
แต่ก็สุดท้ายก็ตอนนี้มาอยู่ในยุคดิจิทัล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ใน 13 ปีเปลี่ยนผ่านจากโทษนะฮะไม่มีดิจิทัลมาดิจิทัลเนี่ยนะฮะเราทึ่งในความสามารถตัวเราเองไหม
อือฮึ คือ ไก่ก็เคยคิดผิดนะคะ
อ๋อเหรอ
เคยคิดผิดแล้วก็เห็นว่าตัวเองคิดผิดแล้วก็มาทำสิ่งที่ทำถูกและคิดถูก
อ๋อ
มันเป็นกระบวนการแบบนี้เคยเห็นตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเคยคิดผิดนะ
เออ
แล้วก็คิดถูกคิดแบบนี้ต้องคิดยังไงต่อคือมันผ่านกระบวนการแบบนี้มาแล้วอะค่ะ
เออ โอ้ เรียนรู้ด้วยตัวเราเอง
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยไปนั่งเรียนหลักสูตร MBA บริหารธุรกิจ
โอ๊ยไม่ไม่ไม่เรียนเรียนเรียน
โอ้เรียนใช่ไหมเรียน
ถึงเรียนแต่ถ้าติดที่ความคิดก็ไม่ทำค่ะ
อ๋อเหรอโอ
จริง
้
เพราะว่าการที่เราไปเรียนถ้าเรามีอัตราในความเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ ตัวเราเองใช่
ตัวเราเองเราจะไม่เชื่อใคร
เนี่ย ถูกต้องใช่
เพราะว่าคนนั้นจะเก่งกว่าเราได้ไงเราหาเงินเองแต่ว่าวันนี้เราเห็นตัวเราเองเมื่ออดีตค่ะอ๋ออดีตเคยคิดแบบนี้นี่ขึ้นอยู่กับพลังความคิด
อ่าถูก อืม อ๋อ อ๋อ พลังความคิดมันสำคัญ
สำคัญ
สำหรับคนจะทำธุรกิจอืม
มากๆ ใช่ใช่เพราะสุดท้ายแล้วค่ะทุกๆการเดินทางมันมีอุปสรรค
ครับ อืม ถูกต้องอนาคตเอาแค่เฉพาะตรงนี้ก่อนเนี่ยนะฮะที่เป็นแฟรนไชส์เรื่องตรงนี้ จะไปถึงระดับไหน
คือ ตอนแรกอ่ะยังไม่กล้าตั้งเป้าเมื่อกี้ที่พูดกำลังความคิดเห็นไหมคะ
อ่า ใช่ใช่
ไม่กล้าตั้งเป้าว่าฉันจะออกไปต่างประเทศได้ไหม
อ่า
บอกว่าฉันจะอยู่แค่ในประเทศไทยนี่แหละ
ประเทศไทยนี่แหละ
แต่ว่าวันนี้กำลังความคิดของไก่คือออกไป CIMB ด้วย
อ่าเอาเพื่อประเทศเพื่อนบ้านเรานี่นะครับ
แกบอก ใช่เพื่อนบ้านเพราะว่าเราลองศึกษาดูแล้วค่ะว่าประเทศเพื่อนบ้านทานอาหารใกล้เคียงกับเรา
ใช่ครับบุก
และกำลังคิดต่อว่าอยากไปทั้งฟิลิปปินส์ด้วยอินโดด้วยคือเลยไปอีกหน่อยๆนึงอย่างเงี้ย
อื ม อืม ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหน่อยไหมอ่า
ใช่ถ้าเขาทานสตรีทฟู้ดเหมือนเราเราก็จะไปทุกที่เลยอะค่ะ
อ่า อ๋อครับฮะคิดว่าใช้เวลานานแค่ไหน
ไม่น่าเกิน10 ปีนี้
10 ปีนะฮะเราจะต้องไปอย่างนี้ให้ได้
ใช่ไก่ตั้งเป้าแล้วค่ะว่าไก่อยากจะมี
อืม
สาขาประมาณ100,000สาขา
ตอนนี้ทุกวันนี้มีกี่สาขา
1,000สาขา
1,000อีก10 ปีต้องเป็น100,000
100,000
ซึ่ง100,000นี่ทั้งในและต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะและ100,000นี้ไม่ใช่แค่ไส้กรอกแม่ไก่นะ
อ่าฮะ
เราอยากพาพันธมิตรหรือ SME ในเมืองไทย
อ่า อ่า
ไก่มองว่าธุรกิจสตรีทฟู้ดนี่คือเป็น SME เหมือนกัน
ครับอืม
ถ้าไก่พา
อืม
เพื่อนๆไปด้วยได้คือมีความคิดว่าไปคนเดียวมันไปได้ไม่ไกล
ครับ อืม ใช่อืม
แต่ถ้าพาเพื่อนๆไปด้วยแล้วก็ไปแบบสตรีทฟู้ดไทยด้วยนะคะ
อืม ครับอ่า
แล้วก็คัดเลือกสินค้า
อ่า
ไก่ว่าไปได้ไกลและสามารถสร้างชื่อเสียงกลับมาให้กับประเทศไทยได้ด้วย
อืม อืม นี่คือเป้าหมายอนาคตที่ไปให้ไกลขนาดนี้เลยนะฮะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการพูดคุยที่ทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเห็นไหมเธอเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในยุคที่แบบว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีโซเชียลมีเดียแต่ที่สุดก็ก้าวผ่านมาถึงยุคโซเชียลมีเดียแล้วยังมองต่อไปครับว่าอะไรที่จะไปต่อแม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่หลายคนบอกว่าชื่อมันคุ้นหูมากคือไส้กรอกแต่มันก็สามารถขับเคลื่อนได้รอดูนะครับอีก10
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีเธอจะมี 100,000 สาขาอย่างที่เธอบอกเอาไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณกรรณิการ์ สิริทรัพย์เพิ่มโชคกรรมการผู้จัดการของบริษัทแม่ไก่อินเตอร์เทรด 2016 จำกัดในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับคุณไก่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes ในวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่สวัสดีครับ